สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เจ้าพารวยเฮ็ดเส้นเราแล้ว นี่ก็ค่ำเติบแล้วพี่น้อง เอารถ 3 โมงแล้วพี่น้อง เอารถมาลอง 2 โมง 3 โมง เอารถมาลองพี่น้องเอ้ย ช่างแปลงทั้งวันแล้วพี่น้อง เธอก็ยังเหมือนเดิม ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ เจ้าพารวย สงสัยสิได้ปะไว้พี่น้องเอ้ย สิได้ปะไว้ให้ช่างอัน สิได้ปะไว้ให้ช่างแปลง สิได้แฮม นอนแรมแฮมคืนกับช่าง เฮาก็สิพากันย่างเมือก็บ่ใจ
ตัวยางรอด 5 โมงพอดี
ลาดถงน้ำเลย ลาดสิหัวไอ้
มันมีตรงในลาดนะ
แม่เต้โทรมา แม่เต้ก็ใช้ไปรับคนงานมาให้อีกสองคน จะมาแต่ทางใด โดย เออ บอย เขาเอารถป้าไปให้เราแปลง เออ มันบ่มีไผไปเอาแหละ เฮาเมือฮอดเฮือนแหละ จะใช้ใจค่ะ ไปเอาหุ่นใดครับ ไปเอา เออ เออ เดี๋ยวเฮาก็สิไปนำดอก แกมันบ่ฮู้จัก กำลังสิเมือ เออ เออ ปะรถไว้ให้เราแปลง สิยืมรถจักรเราเมือบัดนี้กะ มันแปลงบ่แล้ว มันดังทั้งพื้นมันนี่แหละ มันดังอืดๆ ไปซื้อมาพี่น้อง ครั้งนี้นางอาการหนักที่สุด คันเฮาบ่ปัวนางนี่บ่ได้พี่น้อง ขี่ต่อบ่ได้ ขี่ก็ได้อยู่ ก็สิกุมขี่มานะ มันกระดังอันนี้
สิว่าไปแล้ว หมอนี่ก็บ่ได้ใกล้อยู่
คันแต่ซื้อมานี่ขี่ล่องใต้ล่องเหนือ ล่องใต้ล่องเหนือก็บ่เคยมีปัญหา
เซ่นี่มันสามลบเลยบ่
อันนี้ก็บ่ได้มีปัญหาพี่น้อง เพียงแต่มันดังอันนี้ ก็บ่ถึงขั้นจนเอาไปบ่ได้เนาะ แต่มันดังอันนี้เฮาก็บ่อยากให้มันดังนะเนาะ
มันดังซื่อๆ พี่น้อง
มันดังซื่อๆ นะ แต่ก็คันได้ฮอนมือช่างนะพี่น้อง มันก็
เออ แต่มันแล้ว
เห็นมันแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พอพื้นรถใหญ่นี่หวาย ราคามันนี่ก็ มันต้องเอิ้นหลักพันขึ้นเมือโลด อย่าเอิ้นลงมา เอามันขึ้นไป เรากินข้าวหรือเปล่า
แปลงคันนี้ต่อ
ฮะ
ไม่ได้อยู่นะ
คันใดนะ
นี่
อยู่พูดเลยนะ
เออ
พี่น้องเอาพูด
เออ
มันได้กินข้าวกินน้ำ ไปเก็บเครื่องให้แยกย้าย
ครับพอดี
นี่ได้นี่ เอาเถอะ อยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่แหละ หมักส่าง อยู่น้ำส่างนี่แหละ จะมันจะเป็นผ้ารวยหรือมันจะเป็นผ้าถูกเลยนี่ เขาห่านขนาดนี้ นี่ละมึง
ไม่คือว่าออกมาเมื่อไหร่ดี นะตาย
ไปมาขายให้ก็จะ แสนเดียวเท่านั้นเด้อ
โอ้ยว่าเนี่ย โอ้เมืองอะไรมื่อน่ะว่าใจหนาที่โอ้โหนี่เขาก็บอกเกิดมาแล้วยังตายนะ
แสนเดียวเท่านั้นแหละอันนี้นะ
เขาจะโคน200,000อยู่นี่นะ
บ้าเฮ้ยได้เอาได้
โอ้ย ว่าเขาเปลี่ยนทุ่งโค้งเลย
แสนเก้า
ฉันสิได้โกโฮมแล้วพี่น้องเอ้ยงานนี้ รถไฟก็บ่แล่นผ่านเนาะ ตีนรถจักรกับหัวเอามาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วบ่ฮะ
บวช เอาเกินเลย เอาเกินเลย จ่อดิ
พอเท้าเขายืมรถจักรจะเมื่อได้บ่นี่ มื้อจะสิออกมาเอา
บ่ได้แล้วแล้วมือน่ะมา
เออบ่แล้วก็บ่แล้ว มีแต่มื้ออื่นจะสิให้อัน ใจแล่นเอามาส่งรถจักร
ฮะ ยางเหรอ
ได้แล้วเปลี่ยนยางเติมลมยางมาเติมลมยาง
ลงเปลี่ยนเอาแม่เหรอ
เติมลมมาก่อน
ตัวออกแล้วนี่ล่ะ
ฮะ
เอา
แล้ว ออกเลย ไปดึงออกมา มึงมันใส่ยางไหมนี่ เมื่อนี่
เออ
เห็นปกติอยู่ อีกจักดู จักเขาเนี่ยดู
มาถึงจังหวะไม่ได้หลัง
แม่นเผาตัว คอน นี่ ดังกลึกกลึกกลึก ลองควันผ่านยังไงด้วย นี่นี่นี่ข้างบน
อย่าพาว
เอาเลข4เลข5ไปเลย ได้
เลข4เลข5
เอา โอ้ เอาอีก
เร่ง เร่งบอก
ใช้ปีมันเลย
ชิบหายแล้ว
เอาอีก
ชิบหายแล้วบาดนี้งานช้างก็มาบัดนี้พี่น้อง
ลงภาพเป็นบาทเอา
ปวดหัวเลยได้ยินนะนี่
อีก แม่น อีกบาทหนึ่ง อีก
อีก
เข้าตัวนั่นละ นี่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 
เข้าใหญ่อยู่นะพ่อเฒ่า
อยู่ในนี่แล้วแหละนี่หัวตัวนี้แล้วแหละนี่ อีก แมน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  ว่า จะมากตัวนี้ออกเบิดนี่ มั่งเข้าออกเบิดนี่เอาไปมั่งเบื้องนะดอกสิมั่งตีนมั่งยังขับไว้ข้างในแล้วบัดนี้
แม่นแม่น แม่นกับพ่อได้ย่านอยู่เนี่ยมันเร่งมาได้ก็ย่านมันสัตว์ไป
จัดเลยดิเบิ้งหามาพังรู้หัวใจเด้อ
ไอ้
เอกเข้ามาพี่มาพี่
นะครับ
มาพังให้แน่ไปญาติไปทั้ง
เดี๋ยวเจ้าย่านมันโดดเลย
เพื่อนนี่ ทางเด้อสิเบิ่งนะฮะเด้อ
ทานเข้าไปผู้อยู่ในผู้พ่อเฒ่าเรา
อยู่ไหน
สามกบเนาะ
เออ ดังอะไรเนาะ ดังดัง ว่า จัก ดังอะไรเนาะ แม่งว่าข่อยนี้มันดีดนะ เวลามันดังอะมันดีด กอกกอกดีด
เจ้าคือบ่ว่าตั้งแต่แรกค่ะ
เอาเขาก็จะว่ามันดีดมันดังอะมัน ดีด
ว่าแล้วรังรังเลยดิมันบ่แม่นแน่ยังว่า
เออเขาก็ยังว่าอยู่ว่ามันดังแล้วมันดีดตอนข่อยไปเบิ่งสุดท้าย
มันต้องแม่นอยู่ในยังว่า
ดังไงกรอกกรอกกรอก
ลูกบี้มันบอกพ่อเฒ่า
บีผมแค่เพื่องแล้วมากเบิ่งก่อน
อื้อหือ
ตอนมันดังปุ๊บบาดเดียวอันนี้ตอน
งานช้างแล้วพี่น้องบาดนี้ งานช้างเจองานช้างกูบาดนี้
เจองานช้างแล้ว
เจองานช้างแล้ว อ๋อ
เป็นลูกบีบ่หรือ
มันมีเครื่องมันบ่
อื้อหือ
งานนี้ต้องมั่งครับแน่
หัวต้องปวด
มากหมูคุณแล้ว ตีต้องขาดมากแล้วมันขาดมากมันเบรกคอยออกไป มันใช่มันน่ะ ต้องมากมันน่ะ ก็หลบหัวใจ อะไรดังกุ๊ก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 เนาะ
มันดังมันโคกบ่คือ
ฮะเสื้อผ้านะ
อือหือ
แบบรถจักรกับล่างบาทยึด
เจอแล้วพี่น้อง
ยึด
10,000กว่าบาทว่าซั่น
เป็นน้ำกระแตนบ่
ใจมันอึด อึด มากลงก่อน
ภาวนาอย่าให้แม่น เฮาก็สิขี่รถจักรเมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นเบอร์ของว่านบ่ เพราะว่าบีเผามันดอกน่ะ บีตีนมันนี่หัวหมูอยู่ไหนบ่ ว่าบีตีนมันตัว บีเผามันน่ะ ตัวนี้
มันว่ารถฮุนไดยังบ่แก่หนักบ่
เอ้บอลเบรกมันอยู่ไหน
มันใส่ความไว
หัวหมูมันเนี่ย
เจ้าสิได้ปะไว้จักมื้อ
มันไปเห็นอยู่ทางเต็กปาก
สิได้ปะไว้จักมื้อพี่น้องโอ
ส่งตัวเวียงจันทน์น่ะ
๊ยราคาก็ค่าร้อยโอ้ยกูสิเป็นลมพี่น้องโอ้ย
ความมาแต่หนองคายมันคือปากซองความซื่อ
อยากสิฮ้องโอ้ขึ้น
ทางนี้ความปัด เศร้าไหนเขาว่าคันที่ความทางไปเนี่ย บ่เห็นเฮาเลี้ยวปานหางชีวิไล คันมีกล้องนั้น เห็นนะรถ พอมันชื่อ
สิปะไว้จะแม่นจักมื้อสมมุติว่าลูกบอกลูกบีอิหยังมันเผื่อสั่งมาอีกสิเป็นอาทิตย์พู้นล่ะพี่น้องบ่ได้ขี่รถงานนี้
คันว่าจะความก็ยังแล่น บัดชอมเบิ่งมาเลย เห็นพอเขาแม่ๆเนาะปานหางชีวิไล ความซื่อความเศร้า แป๊บเดียว คัน
มันลำบากพี่น้องสิยืมรถสร้างเมื่อ
ถือว่าคัน
มาเติมน้ำมันแล้วพอรถสร้างตายหาได้แล้ว โอ้โห นี่อยู่ไอ้ทุกอย่างอะเรียรอเลยนะ
เดี๋ยวจะโม่เลยเนี่ยนะ
อ่ะ
ไปไปไป ไปทุกคนแล้วนี่มันกินแดงให้มันมาเองเลยนะดาวไอ้ติดมาได้แล้วจ้ะ
มันตายก็บอกเราเอาเองอยู่เพื่อนผู้ ก็ไปแปลงเอาเมื่อก่อนพี่น้อง เบิดมือเบิดเว้นก็บ่ได้โหลด จำบ่พอราคารถจนสิเป็นลม
เมื่อไร
เมื่อไรอยู่เป็นหยัง มันมักสร้างกันมาอยู่น้ำสร้างอะไรอีพารวยนะ อยู่หั่นแหละเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อเฮือนเมื่อซ่านเขาก่อน
ได้บ่ ได้บ่มักชื่อละ
จักมืออะไรจักมือสิได้ไปขี่นะ
วัดนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ย สำนีซะเด้อพี่น้องเมื่อก่อนพอกันคลิปหน้า